เอาแมวเขียวเขียวให้แมวน้อยฟังก่อนแมวร้องยังไง อ่ะโอ้ยให้แมวน้อยฟังก่อน
โอ้ย โอ้ย
สวัสดีครับก่อน
โอ้ย
สวัสดีครับก่อน
โอ้ ย
วันนี้พี่ดีมมาทำอะไร
โอ้ย
วันนี้พี่ดีมจะพามา งัดหน่อไม้มาแกงครับ วันนี้พี่ดีมจะพา เข้าป่าหน่อไม้ครับ งัดตั้งงัด
ใช่ไหม
งัดตั้งงัดตั้งงัดตั้งงัด งัดตั้งงัดตั้งงัดตั้งงัด
หัวนะไหม
ไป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 มันจะเที่ยงแล้ว ไปพากันไปงัดหน่อไม้ก่อน ไปงัดหน่อไม้ก่อนครับ วันนี้จะไปงัดหน่อไม้กันครับ
ไปไหม
อ่ะลุกขึ้นลุกขึ้น สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับก่อน มะม่วงหาวมะนาวโห ดกเด้อปีนี้นะ โอ้ได้กินผลไม้นางพันธุรัตน์แล้วนี่ <laughs> เจ้าของสวนกับพันธุรัตน์เด้อ <laughs> โบแม่นะนางเงือกอะเจ้าของสวนนางพันธุรัตน์เนี่ย <laughs> มะม่วงหาวมะนาวโห ดกนะครับ ดก พี่ดิมก็เดินไปกับคุณแม่หนูคุณแม่ไปแล้ว ไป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 ด้วยกัน งามงามจ้า มะม่วงหาวมะนาวโห อย่าอายุวัฒนะเนาะ พะนะ <laughs> แม่นอยู่บ่วะ กสิกิน เข้าใจว่า เป็นสมุนไพรชนิดหนึ่ง แต่ก็ได้สองต้นเนาะ หน้านี้ งามงามสวยๆ อันนี้ ปลูกไก่ต้น ผักกระโดดน้ำเนี่ยค่ะเด้อ กินกับแกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้ลาบป่นก้อย ได้เบิด มื้อนี้ละสิกินกับแกงหน่อไม้ วันนี้ฝนตกครับ มาพาเอาหน่อไม้ไปแกงนะครับ พี่ดิมเกษตรกรน้อยจะพาไปดูหน่อไม้ บักต้อง บักต้อง บักต้องหวาน อ่ะไป พี่ดิมไปเลย ฝนตกปลาขึ้น มะนาว มักนาวมักนาว โอ้โดนไปเก็บมะม่วงใหญ่โอ้พี่ดีมเห็นมะม่วงใหญ่อุ้ยลูกเบ้อเร่อเลย มะม่วงหล่นครับ นี่นี่นี่มะม่วงมะม่วง เปิดมาดูลูกนี้สิลูก ปะโถพี่ดีมมะม่วงเท่าหัวพี่ดีมเลย นี่มะม่วง มะม่วงพันธุ์พระราชินีเนาะ ลูกใหญ่ๆ เดี๋ยวสิเอาถุงมาอันห่อ โอ้ สวยสวยสวย เมื่อคืนนี้ฝนตกลินพี่น้อง ต้นไม้ต้นตก สดชื่นในจักน้อย พี่ดีมพามางัดหน่อไม้ครับ
เอานอได้สองนอนี่วะ
เอาหน่อใหญ่ๆ
นี่เหรอสองนอนี่แล้วนี่ เห็นไหม
โอ้ <laughs> โอ้หน่อทางในเห็นนะคักขนาดเลยหน่อทางในนะ
นี่วะ
โอ้เออ
นี่วะ
ซูมซูม ปลูกก็ได้กินพี่น้องเอ้ยหน่อไม้บงหวาน สิได้แกง อาจะเอาเสียมตัวนี้มาบ่ โอ้ย ก็เดียวว่าเสียมมันตัวนั้นสนุก <laughs> ทางัด <laughs> โอ้ยเนาะ ไปไปดูคุณแม่
เอาอีกมั้งลูกคุณนะ
เอารถ อย่างจุ้ยวันนี้ <laughs> เอาทั้งในสองเนาะใหญ่ๆให้บ้านนี้นะ
เอาไปได้กระโดดเลย
มันน้อยๆไงเวลาจักห้วย เออแล้วก็เนาะทั้งเทิง มันจีกันแล้วเอาออกแล้วมันเป็นไม้ไผ่ โอ้หน่อไม้ออกขนาดเลย คัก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 
เอาไปเลยพ่อได้ไหม
โตโตยาวๆทั้งในข้างกลางฮะฮักรถค่อยบด
เอารถ
<laughs> ก็จังว่า โอ้ยหน่อไม้หน่อใหญ่ขนาดพี่น้องเอ้ย
บ่ได้ง่าย
ก็ค่าก่อนี่แหละอยู่ในเฮือนในซานนี่แหละปลูกก็ได้กินปลาเลี้ยงก็ได้กินปลา ปลูกหน่อไม้ก็ได้กินหน่อไม้ เอ็ดไปนี่แล้วสิเป็น อยู่กรุงเทพกรุงไทยเพิ่นกระโหลมาบ้านนอกหมดแล้วเนาะ
อืม
เอออาโซซิกแพคพี่ดี <laughs> โอ้ยขี้กลางขนาดเลย โอ้ไม่ใช่ ซิกแพคพี่ดีมันใหญ่จังเลย ปะโถคนอะไรวะกล้ามท้องอ่ะเป็นมัดมัด <laughs> กลมลงเลย
ไหนกล้ามท้องหนูตรงไหน โอ้
โอ้โห โชว์กล้ามสิ โชว์กล้ามสิ อือหือ น่ากินจังเลย
น้ำลายไหลเลย
จามคือใส่กรอกเลยเนาะ
ฮอทดอกลมควันอันนี้ <laughs> ใช่ไหม เฮ้ย ดีมเป็นฮอทดอกลมควันนะ
อากาศดีง่วงนอนใช่ไหมลูก หื พี่ดีมง่วงนอน วันนี้ฝนตกลินปล่อยๆ พามาเอาหน่อไม้ไปแกง เอาอีกเนาะบดีบ่เฮ้ย
หลายๆมันบุเสีย
โอ้ คนกินหลายแม่นเพิ่น <laughs> พี่น้องเอ้ย
เหวา
เอา เบิ้งสังเกตเบิ้งรถหุ่นนี่บ่
ฮะเขามีน้ำมีนวลเนาะ
เออเพิ่นได้น้ำ
เพิ่นบ่ได้หนาเพิ่นก็แห้งแห้งกระแดงเข้าเลย
อย่าให้พอเด้อ
แม่นไหมพี่ดีม
<laughs> เดินครับ พี่ดีมพามาเอาหน่อไม้กำลัง จะกลับไปแกงครับ กลัวมีความสุข
อืม
สิแกงหน่อไม้สุกิน
อืม
พี่ดีมจะแกงหน่อไม้สุกินใช่ไหม ใช่ไหมครับ ใช่ไหม <laughs>
อืม
โอ้หน่อไม้สามหน่อครึ่งคุพี่น้องเอ้ยปลูกเองกินเอง
อืม อืมนักเลงพอ
บ่ต้องไปซื้อ
อืม
เต็มปากเต็มคำเลยวะ
อืม
เกินพอ <laughs> ใช่ไหมกับคนนี้นะเกินพอใช่ไหม อุ้ยเคี้ยวอร่อยกุ๊บกับกุ๊บกับใช่ไหมพี่ดีม โอ้หน่อโอ้ยหน่อไม้อร่อย
หวานไหมถาม
หวานไหมหวานไหม
อืม
โอ้มันกรอบใช่ไหม หน่อไม้กรอบ ถ้วยค่อยที่มีซ้อนนะลุงสวนเกินนะเพิ่นกินแล้ว คนมีความรักหันซ้อนอยู่ทางน้อง มาเด้อพี่น้อง แกงหน่อไม้ใส่มังหัวใจ <laughs> มะม่วงสุกมะม่วงสุกกระเต็มคุ นีโม่แป๊บหนึ่งเด้อโอ้ เว้นระยะห่างหน่อยกว่า
เพิ่นให้ใส่ถ้วยนำกันเลยเด้
คือมาสวีทกันแท้เดี๋ยวนี้ <laughs> อุตส่าห์เอาให้ผู้ละถ้วยแล้ว บ่ใส่บ่ยกโป้ด้วย <laughs> คือบ่มองของอ้าวแซ่บดู แซ่บ
แซ่บแซ่บ
อีหลีฮะ
โอ้ยบ่ให้เว้า
โย
ผู้ใดบ่ได้กินพอหองพอให้ผู้ใดเด้อ
่ <laughs> มา
เอา
ให้มันกระลูกโดดเลย
ขอชัวเราหยองกินเป็นตายเลยเนาะ
ย้องบ่ย้องเป็นบ่เป็นก็เบิ่งสังเกตเบิ่งส่งกับเสื้อโลด
อย่าเว้าอย่าเว้า มันสิกลืนบ่ลง
ทั้งผัวทั้งเมียว่าหาจริงจริง
อืม อืม มาดูดู
ขอนอนก่อนนะคะ ขอบคุณ ที่รับชมและติดตามพวกผมนะครับ
อืม เราก็มาอยากติดตาม
<laughs> ภาคบังคับบ่ มีใครอยากติดตามไม่แต่บังคับเอาเด้อ40 คน <laughs> อีก4 คนก็สมัครใจมาเอง
เราก็มาอยากติดตาม เสียงโทษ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 อยู่
อ่ะส่งจูบก่อนส่งจูบส่งจูบผู้ติดตามก่อนผู้ติดตามที่ถูกบังคับก่อนบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ <laughs> จุ๊บจุ๊บ กระโปงขอบคุณครับ โอ้พี่ดิมฟันสวย ฟันสวยจังเลย บ่ได้ไปหาถ่ายคลิปอยู่ทางใดเนาะ โควิด เอาอยู่น้ำสวนเจ้าของนี่ละ คลิปก็ได้เฮ็ดเองเนาะบ่ต้องไป เอาสวนผู้อื่นมาย้อมแมว ว่าซ่าน บ่มีปัญญาไปทางใดหั่นนะ <laughs> พอได้ซุ่มซื่นหัวใจอยู่เห็นดอกไม้ก็ได้ โอ้ มีแรงผลักดัน อ๋อละเด้อมักม่วงเลย มีคนถ่ายคลิปให้ อ๋อมักม่วงแล้วก็ พอใจ ยังห่อบ่เบิดดอก เอาลูกใหญ่ๆตำๆสักก้อนเนาะ โอ้ยหน่วยใหญ่หาย มะม่วงพันธุ์นี้ หน่วยส่ำหัวเด็กน้อย หน่วยนี้ก็ใหญ่คัก โอ้ ฝนตกเมื่อคืนนี้ พอมีเหือมีแฮง เก็บหัวใจไว้ในถุงพลาสติก เพราะไม่อยากใกล้ชิดกับนางวันทองว่าซะ <laughs> บอกแล้ว บอกแล้ว ลิ้นจี่ก็กำลังทอดยอด เพิ่นได้น้ำฝนเนาะ เด้อ บรรยากาศดีคัก กลางทุ่งไฮ่ทุ่งนาพี่น้อง ดอกมันป่าก็หอมหอมพี่น้อง ได้สองต้น หอมอยู่เบิดมื้อเบิดเว็น กลางคืนก็หอม บ่อยากให้ดอกมันหล่นเลย อยากให้เปิ้นอยู่เบิดปีเด้ ได้สองต้น อยู่เหนือลมอีกต่างหาก ขอบคุณเด้อพี่น้องที่กั้นใจเบิ่งจนจบว่าเถาะ <laughs> ลุ้นอยู่ว่าติ เอ้า ขอบคุณหลายๆ เด้อครับเด้อ สวัสดีครับ